ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีนะครับ เมื่อกี้ที่ผมค้างไว้ก็คือตัวกล้องนะครับ เราสามารถเข้ามาปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ อย่างรถคันนี้นะครับเป็น Fortuner Legender นะครับ 2.4 นะครับ กล้องก็เป็นตัว 360 องศา นะครับ เราสามารถแบบกดแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นตัวรถแล้วก็มองรอบคัน หรือจะแค่ข้างหน้าก็ได้นะครับ บางครั้งหรือ มุมซ้ายขวา แต่ส่วนมากผมก็จะปรับเป็นตัว 3D แบบนี้นะครับ เพื่อมองข้างหน้าด้วยเหมือนอย่างตรงนี้ครับ มีรถจอดอยู่ข้างหน้า แล้วก็มองรอบคันแล้วก็แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับนะครับ ทีนี้เราจะมาที่เครื่องเสียงครับเพื่อนๆนะครับ ผมกลับไปที่เครื่องเสียงนะครับ สักครู่นะครับ โอเค เราเปิดวิทยุนะครับ ทีนี้
ก็ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามโน่น
ในการเปิดวิทยุนะครับ ก็เราสามารถตั้งค่าเซตได้นะครับ โดยที่ว่าเรากดจิ้มไปเลยครับ อย่างสมมติผมเอาขึ้น 93 นะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดขยับหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็กดล็อกไว้เลยครับ โอเค ตอนนี้เสียงมันปิดอยู่นะครับ เราสามารถนะครับเพิ่มเสียงที่ปุ่มนี้ก็ได้ หรือลดเสียงตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมากดที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้พอเราเลือกขึ้นไว้แล้วครับเพื่อนๆนะครับ เราสามารถกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ จะเปลี่ยนช่องสถานีให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนหมวดตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น FM1 FM2 นะครับ หรือ AM นะครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาตั้งค่าเครื่องเสียงกันนะครับ เพื่อนๆ เราก็กดรูปบ้านครับ กดหน้าจอแอปพลิเคชันนะครับผลักเข้าไปการตั้งค่า นะครับ แล้วก็เสียงครับ นะครับ นี่ balance โอเค balance เรียบร้อย กดย้อนกลับนะครับ เสียงต่ำนะครับ เราก็ไล่ขึ้นมานิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับ สักเบอร์1นะครับ ที่ผมตั้งนะครับ แล้วก็เสียงสูงก็แหลมนะครับ ก็ เอาสุดไว้เลยครับ ตรงนี้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอขยับเสียงต่ำอีกนิดนึง โอเค สักเบอร์2นะครับ ระดับเสียงอัตโนมัตินะครับ เวลาขับขี่เราสามารถตั้งได้นะครับ ว่าให้เสียงเนี่ยจะดังเบาอะไรต่างๆ ตามกำลังเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็พวก Eco นี่ครับ แล้วก็เลือกได้ แต่ส่วนมากผมจะตั้งไว้แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้นะครับ อย่างถ้าปิดเสียงปิ๊บๆตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็จะไม่มีเสียงปิ๊บๆเข้ามาแล้วนะครับ แต่เราเปิดไว้ดีกว่าครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอทัชสกรีน จะได้ใช้งานง่ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ พอกลับมาหน้าจอตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราจะเข้าตรงมุมนี้ก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้คือเป็นแอปพลิเคชันที่เรากดไว้นะครับ หรือจะกดตรงนี้ นะครับ ย้อนกลับ ส่วนเครื่องเสียงก็เป็นตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงนะครับ เราจะจิ้มแบบนี้ เพื่อเลือกคลื่นหรือกดตรงนี้ก็ได้ หรือจะให้มันสแกนก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค ทีนี้ในวิทยุก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งค่านาฬิกาบนนี้นะครับ โดยการกดตรงนี้นี่ครับ นะครับ ตอนนี้ก็ 16:16 น.นะครับ เราเซตเป็น 00 ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวนะครับ โทษทีครับเป็น 14 นาฬิกานะครับ สักครู่นะครับนี่ครับผมกำลังกดไปที่ 14 นาฬิกานะครับ 16 นาทีนะครับ โอเคทีนี้มาถึงตัวการเปิดปิดแอร์นะครับทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับการเปิดปิดแอร์นะครับกล้องอาจจะย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวผมปรับมุมนิดนึงนะครับ โอเคนะครับคือการเปิดปิดแอร์ใช้งานง่ายครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับเพียงเรากดปิดตรงนี้ เราขึ้นรถมาสามารถหมุนตรงนี้นะครับเพื่อเปิดเบอร์พัดลมได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับหรือจะกดตรงนี้นะครับเพื่อให้มันเป็น auto นะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็น auto แล้วลมแรงมันแรงเกินแบบนี้นะครับเราสามารถหรี่ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นอุณหภูมินะครับแล้วก็ปรับสัก24ก็ได้ครับเพื่อนๆ นะครับ AC เปิดไว้เพื่อให้น้ำยาแอร์ทำงานนะครับปิดปุ๊บน้ำยาแอร์ไม่ทำงานนะครับอากาศหมุนเวียนในรถส่วนการเปิดแอร์ทางด้านหลังนะครับ การเปิดแอร์ทางด้านหลังนะครับคือผู้โดยสารสามารถเปิดเองได้หรือเรากดตรงนี้เพื่อเปิดครับผู้โดยสารสามารถกดปิดตรงนี้นะครับแอร์ด้านหลังเนี่ยเองได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมแพนกล้องไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ผมกดปิดไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ชาร์จนะครับ wireless นะครับสำหรับมือถือที่รองรับนะครับ ทีนี้เดี๋ยวต่อมาครับเพื่อนๆ นะครับตัว Eco Mode นะครับเราจะกดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ คือการขับขี่มันจะประหยัดขึ้นนะครับแต่ว่าคันเร่งมันจะหนืดนิดนึงแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น power mode นะครับเพื่อให้ตอบสนองนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะแพนไปที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับแล้วก็จะลองกดให้เพื่อนๆดูนะครับคือกดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ Eco Mode แล้วก็ตรงนี้เป็น power mode เห็นไหมครับเพื่อนๆส่วนระบบเกียร์นะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับมาดูนิดนึงครับเป็นระบบเกียร์ CVT นะครับตรงนี้ ถ้าสมมุติ เราดันตรงนี้มานะครับมันก็จะเป็น D-Dog ถ้าเราจะเร่งแซงง่ายๆก่อนเลยนะครับเราดันมาทางนี้ปุ๊บมันก็เป็นการ change เกียร์นะครับพอเราแซงเสร็จเราก็ดันกลับหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะขับขี่เป็นเหมือนเกียร์ธรรมดานะครับให้ดันมาตรงนี้โดยการดันลงคือลดเกียร์ดันขึ้นคือเพิ่มเกียร์เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอเรือนไมล์ครับ นี่ครับเราสามารถกดตัว paddle shift ตรงนี้ได้นะครับนี่ผมก็ได้ดูครับออกตัวเกียร์หนึ่งพอขับไปแล้วปุ๊บจะเปลี่ยนเกียร์2กด paddle shift ด้านบวกนี่ครับ เห็นไหมฮะไล่ขึ้นไปเลยมีทั้งหมด6เกียร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นระบบของเกียร์ paddle shift นะครับเรากลับมาก็เป็นตัว D เหมือนเดิมนะครับพอเข้าตัว R ปุ๊บ กล้องมองหลังก็ทำงานนะครับแล้วก็บวกกับเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเราสามารถปิดเสียงเซ็นเซอร์ได้นะครับโดยการมากดที่ตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่เซ็นเซอร์เรากดปิดก็ได้นะครับแล้วก็ปิดตัว ฝาท้ายรถนะครับไม่ให้เปิดก็อะไรก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ โอเคก็สรุปภายในรถนะครับเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ